นาฬิกาทรายขนาดมหึมาที่มองไม่เห็นกำลังไหลลงสู่เบื้องล่างอย่างช้าๆ ทุกลมหายใจเข้าออกของเราคือการนับถอยหลังสู่จุดสิ้นสุดบางอย่าง ความรู้สึกลึกๆที่บอกว่าโลกใบนี้กำลังหมุนเร็วขึ้น ความวุ่นวายสับสนที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้านับพันปี ในวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ความลับของจักรวาล เพื่อไขรหัสว่าทำไมการทำลายล้างจึงจำเป็นสำหรับการเริ่มต้นใหม่ และในท่ามกลางวิกฤตนี้ คุณจะค้นพบแผนที่ทางรอดที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของคุณไปตลอดกาล เมื่อเรามองไปรอบตัวในปัจจุบัน เราสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ธรรมชาติที่แปรปรวน จิตใจมนุษย์ที่ดูเหมือนจะร้อนรุ่มและขาดที่พึ่ง หลายคนอาจรู้สึกหวาดกลัวกับข่าวสารที่ถาโถมเข้ามา แต่หากเราถอยออกมามองภาพกว้าง ผ่านเลนส์แห่งกาลเวลา เราจะพบว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของระบบ แต่เป็นกระบวนการตามธรรมชาติที่ดำเนินไปตามกฎที่ไม่อาจต้านทาน ในทางพุทธศาสนา อายุขัยของพระพุทธศาสนาถูกระบุไว้ที่ 5,000 ปี ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่เป็นการเปรียบเทียบช่วงเวลาแห่งความเสื่อมถอยที่ค่อยเป็นค่อยไป เหมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังคล้อยต่ำลง เราไม่ได้กำลังพูดถึงวันสิ้นโลกที่อุกกาบาตพุ่งชนในทันที แต่เรากำลังพูดถึงการพังทลายทางจิตวิญญาณและศีลธรรม ซึ่งเป็นโดมิโนตัวแรกที่จะล้มทับจนเกิดภัยพิบัติทางกายภาพในที่สุด ทำไมโลกที่สวยงามนี้ต้องถูกทำลายลง คำถามนี้มีคำตอบที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ เพราะการสิ้นสุดของสิ่งเก่าคือเงื่อนไขเดียวของการกำเนิดสิ่งใหม่ เหมือนป่าที่ต้องถูกไฟเผาเพื่อเปิดทางให้เมล็ดพันธุ์ใหม่ได้งอกงาม การทำลายล้างในมุมมองนี้จึงไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการชำระล้างครั้งใหญ่ เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับยุคทองที่กำลังจะเกิดขึ้นในภายหน้า แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องเผชิญกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวบางอย่าง ความจริงที่ซ่อนอยู่ในสัญญาณเตือนภัย 5 ประการ และหนึ่งในนั้นกำลังเกิดขึ้นแล้วในขณะที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ มันคืออะไรกันแน่ และมันจะส่งผลกระทบกับชีวิตเราอย่างไร ไปค้นหาคำตอบพร้อมกันครับ เมื่อแสงอาทิตย์ยามเย็นเริ่มทอแสงสีแดงฉาน บรรยากาศรอบตัวเริ่มขมุกขมัว เราต่างรู้ดีว่าอีกไม่นานความมืดจะเข้ามาปกคลุม เช่นเดียวกับชะตากรรมของโลกในยุคปัจจุบัน สัญญาณแห่งความเสื่อมถอยไม่ได้เกิดขึ้นตูมเดียว แต่มันค่อยๆ กัดกร่อนรากฐานของสังคมทีละน้อย เหมือนปลวกที่กินเสาเรือนจนกลวงข้างใน คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาได้จำแนกความเสื่อม หรือที่เรียกว่าอันตรธาน 5 ประการไว้อย่างน่าสนใจ เปรียบเสมือนตะเกียง 5 ดวงที่ค่อยๆ ดับลงทีละดวง เริ่มต้นจากการศึกษาเล่าเรียนที่เปลี่ยนจุดประสงค์ จากเพื่อความหลุดพ้นกลายเป็นเพื่อลาภยศนำไปสู่การปฏิบัติที่ผิดเพี้ยน เน้นพิธีกรรมภายนอกมากกว่าการขัดเกลาจิตใจ เมื่อการปฏิบัติเสื่อม ผลของการปฏิบัติหรือการบรรลุธรรมก็สูญหายไป โลกเริ่มขาดแคลนผู้รู้แจ้ง ขาดต้นแบบทางจิตวิญญาณ จนลุกลามไปถึงความเสื่อมในเพศสมณะ ผ้ากาสาวพัสตร์ที่เคยศักดิ์สิทธิ์ถูกมองข้าม หรือถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด ทำให้ศรัทธาของผู้คนสั่นคลอน สัญญาณเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแยกจากกัน แต่มันเชื่อมโยงเป็นลูกโซ่ที่รัดรึงสังคมให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ ความขัดแย้ง ความรุนแรง ภัยธรรมชาติที่เราเห็น ล้วนเป็นเงาสะท้อนจากจิตใจมนุษย์ที่มืดบอดลง ยิ่งตะเกียงแห่งธรรมดับลงมากเท่าไหร่ ความมืดมิดในจิตใจคนก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณคิดว่าความเสื่อมทางศีลธรรมคือจุดต่ำสุดแล้ว คุณอาจต้องคิดใหม่ เพราะตะเกียงดวงสุดท้ายที่กำลังจะดับลงนั้น จะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสามโลก เหตุการณ์ที่แม้แต่เทวดายังต้องหลั่งน้ำตา และมันจะเป็นจุดจบที่แท้จริง ชนิดที่ไม่มีทางหวนกลับ เหตุการณ์นั้นคืออะไร และทำไมมันถึงมีความสำคัญขนาดที่จะเปลี่ยนชะตาของจักรวาลได้ เตรียมใจให้พร้อมสำหรับตำนานที่จะบีบหัวใจคุณที่สุด ท่ามกลางความมืดมิดของจักรวาลที่กำลังขยายตัว มีตำนานบทหนึ่งที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เรื่องราวของวาระสุดท้ายที่แท้จริง ไม่ใช่การระเบิดของโลก แต่เป็นการจากไปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา นี่คือตำนานแห่งธาตุอันตรธาน เมื่อโลกเข้าสู่ยุคทมิฬจนถึงขีดสุด ผู้คนไร้ศีลธรรม วัดวาอารามถูกทิ้งร้าง พระสถูปเจดีย์ที่เคยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุถูกปล่อยให้ปรักหักพัง ไม่มีใครเหลียวแล แต่ด้วยพุทธานุภาพและแรงอธิษฐานสุดท้ายของพระพุทธองค์ ปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดจะบังเกิดขึ้น พระบรมสารีริกธาตุขนาดน้อยใหญ่ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะฝังจมดิน อยู่ในถ้ำลึก หรือบนสวรรค์ชั้นฟ้า จะเริ่มเปล่งแสงและเสด็จมารวมตัวกันประหนึ่งมีชีวิต มุ่งหน้าสู่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ พุทธคยา สถานที่แห่งการตรัสรู้ เหล่าเทวดา นาค ครุฑ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาล ต่างพากันเหาะเหินเดินอากาศ ติดตามขบวนเสด็จนี้ด้วยความอาลัยรักสุดซึ้ง เสียงร่ำไห้คร่ำครวญของเหล่าทวยเทพ ดังระงมกึกก้องไปทั่วทั้งสามโลก ราวกับจะขาดใจที่ต้องสูญเสียที่พึ่งสุดท้าย เมื่อพระธาตุทั้งหมดมารวมตัวกัน จะประกอบขึ้นเป็นพระสรีรกายของพระพุทธเจ้า เปล่งรัศมีสีทองอร่ามสว่างไสวไปทั่วท้องฟ้าที่มืดมิด ทรงแสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้ายแก่เหล่าเทวดา โดยปราศจากมนุษย์แม้แต่คนเดียวที่ได้รับรู้หรือสนใจ ช่างเป็นภาพที่น่าเวทนาและเงียบเหงาจับใจ และในวินาทีสุดท้าย เปลวไฟทิพย์จะลุกโชนขึ้นจากพระสรีรกายนั้น เผาผลาญพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดให้มอดไหม้ไปจนหมดสิ้น แสงสว่างสุดท้ายดับวูบลง พร้อมกับเสียงร่ำไห้ระงมของเทวดาที่ดังก้องจักรวาล ยุคแห่งพระพุทธศาสนาได้จบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ โลกที่ปราศจากธรรมะคุ้มครอง ก็เหมือนบ้านที่ไร้เสาหลัก เมื่อจิตวิญญาณพังทลาย กายภาพก็ไม่อาจต้านทาน มหาภัยพิบัติที่รอคอยจังหวะอยู่หลังฉากจึงเริ่มเผยโฉมออกมา เปลวไฟทิพย์ที่ดับลงนั้น คือสัญญาณเริ่มต้นของเปลวไฟอีกชนิดหนึ่ง เปลวไฟแห่งหายนะที่จะล้างโลกนี้ให้เกลี้ยง มันจะรุนแรงขนาดไหน และเราจะหนีพ้นมันได้อย่างไร จากความเงียบงันหลังแสงธรรมดับสูญ บรรยากาศของโลกเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าสะพรึงกลัว ความร้อนระอุเริ่มแผดเผาผิวโลก นี่ไม่ใช่ภาวะโลกร้อนอย่างที่เราเข้าใจ แต่มันคือไฟบรรลัยกัลป์ มหาภัยพิบัติล้างโลกที่รุนแรงที่สุดในวัฏจักร มันเริ่มต้นจากฝนที่หยุดตกอย่างถาวร ความแห้งแล้งกัดกินผืนดินนับร้อยนับพันปี ต้นไม้ใบหญ้าแห้งกรอบ แม่น้ำลำคลองระเหยหายไป สัตว์น้อยใหญ่ล้มตายเกลื่อนกลาด และแล้วฝันร้ายที่แท้จริงก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ดวงอาทิตย์ ดวงที่2 3 4 ค่อยๆ ปรากฏขึ้นเรียงราย ความร้อนทวีความรุนแรง จนน้ำในมหาสมุทรที่ลึกที่สุด เดือดพล่านและเหือดแห้งกลายเป็นทะเลเกลือ และเมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่ 7 ปรากฏขึ้น โลกทั้งใบก็กลายเป็นเตาหลอมขนาดยักษ์ ภูเขาสูงเสียดฟ้า แม้กระทั่งภูเขาพระสุเมรุที่เป็นแกนกลางจักรวาลก็เริ่มหลอมละลาย เปลวไฟบรรลัยกัลป์ลุกโชนโชติช่วง กวาดล้างตึกระฟ้า เทคโนโลยี อารยธรรม และประวัติศาสตร์ทั้งหมดของมนุษยชาติให้กลายเป็นเพียงเถ้าถ่านในพริบตา เปลวไฟนี้ไม่ได้หยุดแค่โลกมนุษย์ แต่มันลามเลียขึ้นไปเผาผลาญสวรรค์ชั้นฟ้า ทำลายล้างภพภูมิของเทวดาจนราบคาบ นี่คือการรีเซ็ตระบบจักรวาลอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีที่ซ่อน ไม่มีหลุมหลบภัย ทุกสิ่งที่เป็นวัตถุต้องสูญสลาย เหลือเพียงความว่างเปล่า แต่ในความวินาศสันตโรนี้มีคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบ เมื่อร่างกายและโลกสลายไปแล้ว จิตวิญญาณของสรรพสัตว์ที่ยังไม่หลุดพ้นล่ะ พวกเขาไปอยู่ที่ไหน และในความว่างเปล่าที่ดำมืดหลังจากไฟมอดดับลง จะมีสิ่งใดหลงเหลืออยู่บ้าง หรือทุกอย่างจะจบลงแค่นี้ตลอดกาล ความลับในห้วงอวกาศที่ไร้กาลเวลากำลังรอการเปิดเผย หลังจากเสียงระเบิดกึกก้องของไฟบรรลัยกัลป์เงียบลง สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือความเงียบ ความเงียบที่ดังที่สุดเท่าที่จักรวาลเคยได้ยิน มันคือความว่างเปล่าอันไพศาลที่ไร้ขอบเขต ไร้ดวงดาว ไร้พื้นดิน ไร้กาลเวลา สภาวะนี้เรียกว่า สังวัตถายีกัป ลองจินตนาการถึงการลอยคว้างอยู่ในความมืดมิดที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบ เป็นเวลายาวนานจนไม่อาจนับได้ นานจนความทรงจำเกี่ยวกับโลกใบเก่าเลือนหายไป นี่คือห้องพักรอขนาดมหึมาของจักรวาล เป็นช่วงเวลาจำศีลของธรรมชาติ แต่ในความมืดมิดนี้ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด มันยังมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ พลังงานแห่งกรรมของสรรพสัตว์ที่ยังเวียนว่าย เหล่าพรหมที่รอดพ้นจากไฟบรรลัยกัลป์ยังคงเสวยสุขอยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นไป พวกเขาลอยล่องอยู่ในวิมานทองคำ รอคอยเวลาที่เหมาะสมที่จะกลับมา ช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่านี้ คือบทพิสูจน์ที่โหดร้ายของสังสารวัฏ มันแสดงให้เห็นว่า ตราบใดที่เชื้อแห่งการเกิดยังไม่หมดไป เราก็ยังต้องรอคอยอย่างมีความหวัง รอคอยการอุบัติขึ้นของเวทีแห่งชีวิตครั้งใหม่ และแล้วท่ามกลางความนิ่งสงบนั้น ก็เกิดแรงกระเพื่อมบางอย่าง กลิ่นไอหอมหวนประหลาดเริ่มก่อตัวขึ้น ฝนทิพย์เริ่มโปรยปรายลงมาในความมืด เป็นสัญญาณว่าการรอคอยอันยาวนานกำลังจะสิ้นสุดลง และปฐมบทแห่งการสร้างครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่สิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกที่จะมาเหยียบโลกใหม่นี้ ไม่ใช่มนุษย์ถ้ำหรือสัตว์เซลล์เดียว แต่พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตชั้นสูงที่มีร่างกายเป็นแสงสว่าง พวกเขามาจากไหน และกลายมาเป็นบรรพบุรุษของเราได้อย่างไร เรื่องราวกำเนิดมนุษย์ที่แท้จริง อาจจะพลิกความเชื่อของคุณทั้งหมด กลิ่นหอมหวาน เย้ายวนใจ ลอยฟุ้งขึ้นมาจากแผ่นดินเกิดใหม่ โลกในยุคแรกเริ่มนั้น บริสุทธิ์ผุดผ่อง ผืนดินอ่อนนุ่มเหมือนเนยใส และมีรสหวานล้ำเลิศ ในเวลานั้น เหล่าพรหมผู้มีรัศมีกายสว่างไสว เหาะเหินเดินอากาศได้ และอิ่มทิพย์ด้วยความปีติ ได้จุติลงมาสำรวจโลกใหม่ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของจักรวาล และเป็นต้นกำเนิดแห่งกรรมที่เราต้องชดใช้มาจนถึงทุกวันนี้ มีพรหมองค์หนึ่ง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ได้ใช้นิ้วแตะงวดดินที่หอมหวานนั้นมาลิ้มรส ทันทีที่รสชาติอันโอชะสัมผัสลิ้น ตัณหาหรือความทะยานอยากก็บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในจิตใจที่เคยบริสุทธิ์ เขาเริ่มกินงวดดินนั้นอย่างตะกละตะกลาม และชักชวนเพื่อนพรหมองค์อื่นๆ ให้ลองบ้าง ยิ่งกินมากเท่าไหร่ ร่างกายที่เคยละเอียดอ่อนและมีรัศมีสว่างไสวก็เริ่มหยาบกระด้างขึ้น แสงสว่างในตัวเองดับวูบลง โลกจึงมืดมิด จนต้องมีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เกิดขึ้นมาทดแทน การกินอาหารหยาบส่งผลให้ร่างกายเปลี่ยนแปลง อวัยวะเพศหญิงและชายปรากฏขึ้นตามเศษกรรมเก่า เมื่อความแตกต่างทางเพศขึ้น สายตาที่มองกันก็เปลี่ยนไป ความใคร่ในกามเริ่มก่อตัว นำไปสู่การเสพเมถุน จากพรหมผู้สูงส่ง กลายสภาพเป็นมนุษย์ผู้เต็มไปด้วยกิเลส พวกเขาเริ่มจับจองที่ดิน กักตุนอาหาร ความโลภนำมาซึ่งการลักขโมย การโกหก และความรุนแรง นี่คือบทเรียนราคาแพงที่สอนว่า ความอยากเพียงเล็กน้อย สามารถฉุดดึงจิตวิญญาณให้ตกต่ำลงได้อย่างน่าใจหาย เราทุกคนล้วนเป็นลูกหลานของพรหมผู้พ่ายแพ้ต่อกิเลสเหล่านั้น แต่ในความตกต่ำนี้ จักรวาลก็ไม่ได้โหดร้ายจนเกินไป เพราะในวัฏจักรแห่งความเสื่อม ยังมีช่วงเวลาทองคำรอคอยอยู่ ช่วงเวลาที่มนุษย์จะกลับมามีจิตใจสูงส่งอีกครั้ง และโลกจะเต็มไปด้วยความสุขสมบูรณ์แบบที่คุณแทบไม่เชื่อสายตา ยุคสมัยนั้นกำลังรอเราอยู่ แต่ใครล่ะที่จะมีสิทธิ์ได้เข้าไป ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงโลกที่ไม่มีคนจน ไม่มีโจรผู้ร้าย บ้านเรือนไม่ต้องมีรั้ว ผู้คนหน้าตาสวยงาม ผิวพรรณผ่องใส และมีอายุยืนยาวนับหมื่นปี นี่ไม่ใช่ฉากในหนังไซไฟ แต่เป็นคำมั่นสัญญาของยุคพระศรีอาริยเมตไตรย หลังจากผ่านพ้นยุคเข็ญมาอย่างยาวนาน โลกจะหมุนเข้าสู่ยุคทองอีกครั้ง ผืนดินราบเรียบสม่ำเสมอ ต้นกัลปพฤกษ์งอกงามประทานสิ่งของเครื่องใช้ ผู้คนในยุคนั้นมีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ความขัดแย้งเป็นเรื่องเล่านิทานปรัมปราที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เมื่อพระศรีอาริยเมตไตรยทรงตรัสรู้ พระองค์จะทรงพาผู้คนจำนวนมหาศาลข้ามพ้นวัฏสงสาร การบรรลุธรรมในยุคนั้นง่ายดายเหมือนการพลิกฝ่ามือ เพียงแค่ได้ฟังธรรมสั้นๆ จิตใจที่พร้อมมูลอยู่แล้วก็จะหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้ทันที มันคือสวรรค์บนดินที่ใครๆ ก็ปรารถนา แต่เดี๋ยวก่อน มันฟังดูดีเกินจริงใช่ไหม หากยุคนั้นดีงามขนาดนี้ ทำไมเราถึงยังติดอยู่ที่นี่ ในยุคที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยาก และที่สำคัญกว่านั้น ตั๋วเดินทางไปสู่ยุคพระศรีอาริย์นั้น มีจำนวนจำกัดหรือไม่ หรือมันถูกสงวนไว้สำหรับคนพิเศษบางกลุ่มเท่านั้น ความจริงก็คือ ไม่มีใครผูกขาดตั๋วใบนี้ แต่มันก็ไม่ได้แจกฟรี มันมีราคาที่ต้องจ่าย และการจ่ายราคานั้นต้องเริ่มทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ วิธีการตีตั๋วไปสู่ยุคทองคืออะไร และคุณจะมีโอกาสทันขบวนรถไฟเที่ยวสุดท้ายนี้หรือไม่ ความลับของการข้ามเวลาแห่งบุญกำลังรอคุณอยู่ครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเกิดมาสบาย บางคนเกิดมาลำบาก นั่นเพราะกรรมคือวิศวกรผู้ออกแบบชีวิต หากคุณอยากไปตื่นในยุคพระศรีอาริย์ คุณไม่สามารถแค่นอนรอเฉยๆ ได้ คุณต้องลงมือสร้างสะพานของคุณเองตั้งแต่วันนี้ สะพานบุญนี้สร้างขึ้นจากอิฐสามก้อนหลักๆ ก้อนแรกคือทาน การสละออกเพื่อลดความตระหนี่ที่ก่อกินใจ ก้อนที่สองคือศีล เกราะป้องกันภัยที่จะทำให้จิตใจของคุณสะอาดพอที่จะเข้าสู่สังคมยุคใหม่ และก้อนที่สามที่สำคัญที่สุดคือภาวนา การฝึกจิตให้มีพลัง ให้รู้เท่าทัน มีเคล็ดลับโบราณกล่าวไว้ว่า ให้อธิษฐานจิตทุกครั้งที่ทำบุญ ขอให้ผลบุญนี้นำพาเราไปพบยุคพระศรีอาริย์ การอธิษฐานไม่ใช่การร้องขอ แต่คือการปักหมุด GPS ให้ชีวิตเดินทางไปถูกทิศทาง อย่าประมาทว่าเวลายังเหลือเฟือ ความตายอาจมาเคาะประตูบ้านเราคืนนี้เลยก็ได้ หากคุณพลาดรถไฟขบวนนี้ คุณอาจต้องรอนานจนนับกัปไม่ถ้วน วนเวียนอยู่ในความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เดี๋ยวก่อน การได้ไปเกิดในยุคพระศรีอาริย์คือเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ หรือ หรือมันเป็นเพียงจุดพักระหว่างทางที่สวยงามเท่านั้น หากวันหนึ่ง ยุคพระศรีอาริย์ต้องเสื่อมสลายลงตามกฎไตรลักษณ์ล่ะ เราจะต้องกลับมาทุกข์อีกไหม คำถามนี้จะนำเราไปสู่ความจริงข้อสุดท้าย ความจริงที่จะหักมุมความเชื่อเรื่องความสุขของคุณไปตลอดกาล เราเดินทางมาไกลเหลือเกิน จากความเสื่อมสลายสู่การทำลายล้าง และการเกิดใหม่ในยุคทอง ดูเหมือนว่าเราจะค้นพบปลายทางที่แสนสุขแล้ว แต่ความจริงที่น่าตื่นตะลึงก็คือ แม้แต่ยุคพระศรีอาริย์ก็ยังไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง ตราบใดที่เรายังอยู่ในวงกลม ไม่ว่าจะเดินไปจุดที่สวยงามที่สุดของวงกลม เราก็ยังคงเดินวนอยู่ดี สุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง ไฟบรรลัยกัลป์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันคือไฟแห่งกิเลสที่เผาไหม้ใจเราอยู่ทุกวินาที และโลกใหม่ก็ไม่ได้รอเราอยู่ในอนาคต แต่มันสามารถเกิดขึ้นได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ และทางออกเดียวที่จะหยุดวงล้อบ้าคลั่งนี้ได้ ไม่ใช่การรอคอยพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ แต่คือการตื่นของคุณเอง ตื่นจากความฝันที่ว่าตัวตนนี้เป็นของเรา ตื่นจากความหลงใหลในภาพมายา นิพพานไม่ใช่เมืองแก้วบนสวรรค์ แต่คืออิสรภาพที่อยู่เหนือสมมุติบัญญัติทั้งปวง คือความสงบเย็นที่ไฟใดๆ ก็เผาผลาญไม่ได้ เรื่องราวของกาลวิบัติไม่ได้มีไว้ขู่ให้กลัว แต่เป็นนาฬิกาปลุกที่ดังสนั่น เตือนให้เรารู้ว่าเวลาเหลือน้อยเต็มที อย่ามัวแต่สร้างสะพานไปสู่อนาคต จนลืมที่จะทำลายกำแพงกั้นอิสรภาพในปัจจุบัน ทางรอดอยู่ที่ใจของคุณเอง อยู่ที่ลมหายใจเข้าและออกในขณะนี้ จงใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างผู้ตื่น แล้วคุณจะพบว่า ไม่ว่าโลกจะแตกสลายไปกี่ครั้ง จิตวิญญาณของคุณจะยังคงปลอดภัย และเป็นอิสระอยู่เหนือกาลเวลาตลอดไป